โมจิยืดเข้าสู่ภวังค์ไปแล้ว ไปถอยขนม Rolling Pin มาเพิ่ม คลิปก่อนเราเพิ่งจะรีวิวคุกกี้ถังหูลู่ของเขามาใช่ไหม มีคนบอกว่าสองอันนี้ก็แซ่บของเราคืออะไร
คอนเฟก crunch ช็อกโกแลตเค้ก
อุ้ยฟังดูน่ากิน ส่วนอันนี้คือดูไบโมจิช็อกโกแลต มันเป็นขั้นกว่าของช็อกโกแลตดูไบคือข้างในนี้เป็นโมจิมีสองสี
สองสี
อุ้ยมัน White Christmas เหมือนกันนะเนี่ย นี่ไงโมจิยืด อุ้ยตายแล้วอร่อยมาก มีความเปรี้ยวๆพิสตาชิโอนัวๆคุณภาพกรอบๆโมจิยืดๆนุ่มละมุน อีนั่นเข้าสู่ภวังค์ไปแล้ว อันนี้เป็นมัทฉะปะ
ใช่ อันนี้ข้างนอกเป็นมัทฉะ
อันนี้เป็นราสเบอร์รี่ล็อก แกจะต้องกรีดการ์ดกันนี้ อืมแท่งเขียวก็ดี อุ้ยแนะนำให้ลองอันนี้ทุกคน อุ้ยส่วนอันนี้เขาเป็นแนว crunchy อย่างนี้ โอ้อุ้ยแล้วข้างล่างเป็นช็อกโกแลตเยิ้มๆ
เป็นมาก
ข้างบนเป็นแนวเหมือนคอนเฟกกรอบๆใช่ไหม
อืม ข้างล่างเป็นมูสช็อกโกแลตฉ่ำๆ
อืม
ตัวมูสช็อกโกแลตไม่หวานมาก ไปลองหากินดู
เขาจะทำอร่อยทุกอย่างไม่ได้นะ